สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะคะซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่เก้าก็คือเรื่องเรขาคณิตใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องรูปเรขาคณิตสองมิติเป็นวันที่สองก่อนนะคะ ตัวชี้วัดของเรื่องนี้รูปเรขาคณิตนะคะทั้งสองมิติสามมิตินี้นะคะ เราเมื่อนักเรียนเรียนไปแล้วนะคะนักเรียนจะสามารถจำแนกรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงกลมทรงกระบอกและกรวยได้นะคะรหัสวิชานี้ก็คือคสองจุดสอง กหนึ่งทับหนึ่ง
มองดูสิ่งของในห้องนอน มันมีหลากหลายรูปทรงเช่นวงกลมดูคล้ายนาฬิกา บางคราดูคล้ายพัดลม สี่เหลี่ยมดูคล้ายจอทีวี แต่บางทีก็คล้ายบานประตู ลองดูลองหารูปทรงอื่น เดินไปอีกห้องใกล้ๆกัน มองดูอาหารในห้องครัว มันมีหลากหลายรูปทรงเช่นวงรีดูคล้ายแตงกวา บางคราดูคล้ายแตงโม สามเหลี่ยมดูคล้ายกับพิซซ่า บางคราดูคล้ายกับแซนด์วิช ลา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  รูปทรงเลขาคณิตเยอะแยะไปหมดเลย
รูปเรขาคณิตสองมิติ รูปเรขาคณิตสองมิติ เป็นรูปที่ไม่มีความหนาหรือความลึก จะเป็นเพียงหน้าหนึ่งหรือส่วนหนึ่งของรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ รูปเรขาคณิตสองมิติก็จะมีรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม และก็รูปวงรีนะคะ รูปเรขาคณิตสองมิติที่เราจะเรียนวันนี้นะคะก็คือรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปปิดที่มีสามด้านและมีมุมสามมุม มีแบบและขนาดต่างๆกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปที่มีด้านสามด้าน และยังมีรูปสามเหลี่ยมอีกหลายแบบ แต่จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบไหนก็ตาม จะต้องมีด้านสามด้าน
อ่ารูปสามเหลี่ยมนะคะรูปสามเหลี่ยมนี้จะมีอยู่ด้วยกันสามด้านนะคะอ่าอันนี้ด้านที่หนึ่ง อ่าอันนี้ด้านที่สองนะคะ แล้วก็อันนี้ด้านที่สาม มีอยู่สามด้านนะคะ แล้วก็มีมุมสามมุมนะคะ อันนี้มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สามนะคะ สามเหลี่ยมจะมีสามด้านแล้วก็มีสามมุม แล้วก็สามเหลี่ยมเนี่ยจะมีแบบและขนาดไม่เหมือนกันนะคะ ขนาดต่างๆกันอ่านักเรียนดูสามเหลี่ยมสีชมพูลูกเห็นไหมคะ แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีออกฟ้าๆหน่อย แล้วก็สีน้ำเงิน เห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตไหมว่ามันจะมีแบบและขนาดต่างๆกัน ขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ แต่สามเหลี่ยมมันจะต้องมีสามด้าน แล้วก็มีกี่มุมคะ สามมุมถูกต้องค่ะ
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O อันเบอร์เริ่มเทิม อันเล็กจิ๋วหลิว เบิ่มเทิมกระจิ๋ว หลิว มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O
และในชีวิตประจำวันของนักเรียน จะพบเห็นสิ่งของเครื่องใช้ที่มีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยม เช่น หน้าจั่วของบ้าน โคนไอศครีม หมอนอิง ไม้ฉาก เต็นท์นอน
อ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งของหรือเครื่องใช้ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ว่าสิ่งใดบ้างที่มีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยมไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกันนะคะ รูปภาพที่มีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยมอ่านักเรียนเห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่ารูปอะไรลูก ถูกต้องค่ะ รูปไม้บรรทัดนะคะ นักเรียนสังเกตว่าตรงไหนมันที่มีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ อันนี้นะคะ อ่าถัดมาค่ะ อ่านักเรียนสังเกตว่าภาพนี้นักเรียนรู้จักไหมคะอ่าภาพนี้เขาเรียกว่าเกียงนะคะ ใช้สำหรับเกลี่ยปูนให้เรียบนะคะ คนที่ใช้เครื่องมือนี้ก็คืออ่าช่างก่อสร้างนั่นเองนะคะ นักเรียนช่วยครูสังเกตได้ว่ามีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงไหนคะอ่าถูกต้องค่ะ ตรงนี้นี่เองนะคะ รูปถัดมาคือรูปอะไรคะอ๋อนักเรียนรู้จักก็คือแตงโมนั่นเองนะคะ แตงโมที่เราผ่าเป็นซีกๆแบบนี้ นักเรียนช่วยครูสังเกตนะคะว่าตรงไหนมันมีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยม อ่า ถูกต้องค่ะ ตรงนี้นะคะ อ่า ภาพถัดมาค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ อ่า หลายคนรู้จักดีนะคะ แล้วก็ชอบทานด้วย นั่นก็คือภาพอะไรลูก อ่า พิซซ่านั่นเอง นักเรียนช่วยครูดูสิคะว่า ภาพนี้มันมีที่ไหนบางส่วนที่เป็นรูปสามเหลี่ยมคะ อ่า ตรงนี้นี่เองนะคะ อ่า แล้วภาพนี้นะคะ นักเรียนรู้จักไหมลูก เขาเรียกว่าอะไร ถูกต้องค่ะ ไม้แขวนเสื้อนะคะ นักเรียนช่วยครูดูหน่อยว่าตรงไหนมันมีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยมคะ อ่า ตรงกลางนี่เองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนเรียนเรื่อง อ่า รูปสามเหลี่ยมไปแล้วนะคะ นักเรียนพอเข้าใจไหมลูก สามเหลี่ยมมีกี่ด้านคะ สามด้านนะคะ และมีกี่มุมคะ สามมุมนะคะ และนักเรียนก็รู้แล้วว่าสิ่งของเครื่องใช้อะไรบ้างนะคะ ที่มีส่วนหนึ่งส่วนใดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะคำว่าส่วนหนึ่งส่วนใดของรูปสามเหลี่ยมก็คือจะเป็นเพียงหน้าหนึ่งหรือส่วนหนึ่งของรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ ถ้านักเรียนพอเข้าใจแล้วนะคะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในสมุดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ อ่า นักเรียนเปิดสมุดขึ้นมาลูก สิ่งแรกที่นักเรียนจะทำก็คืออะไรลูก เขียนวันที่นะคะ การเรียนเลขเราก็ต้องเขียนเลขศูนย์ถึงเลขเก้า ทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดเส้นให้เรียบร้อยให้ตรงด้วยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนเขียนคำสั่ง เขียนชื่อสิ่งของที่มีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดเส้นสองเส้นให้เรียบร้อยนะคะ อ่า เสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อ อ่า สิ่งของที่มีบางส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ มาห้าชื่อนะคะ อ่า เช่น ข้อที่หนึ่งนี่นะคะ คือป้ายจราจร นักเรียนเคยเห็นไหมลูก มันจะเป็นมีส่วนหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ อ่า แล้วก็ที่เหลือนักเรียนลองคิดดูนะคะ อ่า นักเรียนลงมือทำได้เลยลูก แล้วก็ไม่มีเฉลยนะคะ สำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ